กิจกรรมเกมล่าดวงดาว กิจกรรมที่จะพาเพื่อนๆไปถ่ายรูปสติกเกอร์เพื่อแลกรับ Light Cone มาฟรีๆและเพชรอื่นๆอีกมากมายทำยังไงไปดูกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับ Honkai Star Rail นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาอัปเดตกิจกรรมแรกของ patch 1.1 ของ Starrail กันครับ กับนี่เลยเกมล่าดวงดาวนะครับผม กิจกรรมนี้จะต้องมีเลเวลบุกเบิกอยู่ที่ 21 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะมีระยะเวลาทั้งหมด 12 วันในการทำครับผม ก่อนที่เราจะไปรับชมกิจกรรมกัน ใครที่จะเติมเงินเกม Honkai Star Rail หรือว่า Genshin ก็ตามนะครับผมอย่าลืมไปเติมกับร้านนี้เลย RICHMAN SHOP ครับร้านเติมเงินที่ถูกสะดวกไว้ใจได้ Honkai Star Rail เนี่ยเพื่อนๆสามารถทัก LINE เขาไปเพื่อเติมกับเขาได้เลยนะครับ กลับมาที่กิจกรรมของเรานะครับ ในตอนเริ่มต้นให้เพื่อนๆเนี่ยกดการเข้าร่วมก่อนได้เลยครับผมสำหรับในตอนเริ่มต้นของเนื้อเรื่องนะครับ เราเนี่ยจะได้รับข้อความจากอลันครับผมอยากจะมาขอบคุณเราสักหน่อยที่เราเคยช่วยเขาไว้ แล้วเขาเนี่ยได้เตรียมของขวัญเอาไว้ให้เราด้วยครับ เราก็เลยกลับมาหาเขาครับผม แต่พอมาเจออลันนะครับดูเหมือนว่าที่สถานีเนี่ยจะยุ่งมากๆเลยครับ มีคนเต็มไปหมดเลย ซึ่งอลันเนี่ยก็ยุ่งอยู่เหมือนกันครับผม และสิ่งที่เขาเตรียมเอาไว้ให้เราเพื่อแทนคำขอบคุณนะครับก็คือข้าวผัดอุ่นๆ ฝีมืออลันนั่นเองครับผมแอสตาเนี่ยชอบมากๆเลยเราเนี่ยก็น่าจะชอบเหมือนกัน จากนั้นอลันก็เล่าให้ฟังครับว่าที่นี่เนี่ยเดี๋ยวจะมีคนมาเยี่ยมชมสถานีครับเป็นนักวิจัยเพื่อนของเฮอร์ตาเราเนี่ยจะต้องเตรียมตัวไปต้อนรับแล้ว จากนั้นครับแขกคนนั้นเนี่ยก็มาถึงครับ ทุกคนก็มารอต้อนรับครับ คนนั้นก็คือสกูลัมนั่นเอง ซึ่งเขาเนี่ยเป็นนักวิจัยชื่อดังคนหนึ่งเลยครับผม มาเยี่ยมชมที่สถานีอวกาศนี้นะครับผม เขาก็ชมแอสตาครับว่าดูแลสถานีได้ดีมากๆเลยนะ แอสตาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมชมสถานี แต่ว่าคุณสกูลัมเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยมีนัดกับเฮอร์ตาไว้แล้วครับ แอสตาก็เลยพาคุณสกูลัมไปหาเฮอร์ตา จากนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยก็พากันยุ่งไปต้อนรับคุณสกูลัมกันหมดเลยครับ เหลือเราที่ยืนอยู่เนาะ แต่บังเอิญหันไปเห็นคนหนึ่งครับลีโอนาร์ดวิศวกรด้านความปลอดภัยของเครือข่ายของยานลำนี้นะครับผมลีโอนาร์ดเนี่ยก็เล่าให้เราฟังว่าสมัยก่อนเนาะสถานีเนี่ยเคยถูกโจมตีครับ ตอนนี้กำลังซ่อมแซมอยู่เรื่อยๆครับ แล้วเขาก็เป็นช่างที่ช่วยซ่อมแซมอะไรพวกนี้เนาะแต่ปรากฏว่าระหว่างซ่อมแซมเนี่ยมันมีใครบางคนบุกเข้ามาครับ น่าจะเป็นนักล่าสเตลลารอนครับ และเขาคนนั้นเนี่ยเป็นสุดยอดแฮกเกอร์จากพังหลอดด้วย เขาเนี่ยเก่งมากๆเลยสามารถแฮกระบบได้ทั้งหมดเลยครับ แล้วก็สแปมข้อความไปหาทุกคนในยานเลยเฮอร์ต้าเนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไรมากครับ แล้วเขาก็อนุญาตให้ตัวของลีโอนาร์ดเนี่ยไปสืบเรื่องนี้ครับว่าคนนี้คือใครลีโอนาร์ดก็เลยสร้างกล้องอันนึงนะครับเอาไว้ถอดรหัสโปรแกรม เอาไว้ตรวจจับร่องรอยต่างๆครับที่สุดยอดนักแฮกเกอร์คนนี้ทิ้งเอาไว้ครับผม และเราก็หันไปเห็นเหงื่อหยดหนึ่งครับที่ผนังพอเราเอากล้องตัวนี้ถ่ายไปนะครับผมภาพเนี่ยก็เกิดการเปลี่ยนไป แล้วก็เป็นแสงวาบส่องเข้าไปครับ แล้วก็ Monster Void Ranger เนี่ยก็ปรากฏตัวขึ้นมาครับเราก็ทำการกำจัดเจ้าศัตรูพวกนี้นะครับผมหลังจากนั้นเราจะได้เห็นร่องรอยของ Silver Wolf ครับที่เคยเข้ามาที่นี่ลีโอนาร์ดก็เลยเดาว่า Silver Wolf เนี่ยน่าจะเคยมาที่นี่แล้วเจอศัตรูเข้าให้นะครับก็เลยดูดศัตรูเนี่ยเข้าไปเก็บไว้ในภาพแบบนั้นครับและตัวของภาพต่างๆที่เหลืออยู่เนี่ยก็จะเป็นร่องรอยต่างๆที่ Silver Wolf ทิ้งเอาไว้ครับผมพอเราไล่ตามร่องรอยไปเรื่อยๆนะครับก็ดูเหมือนว่า Silver Wolf เนี่ยจะเข้ามาเพื่อหาอะไรสนุกสนุกทำเฉยๆและ Silver Wolf เนี่ยก็ทะลุผ่านห้องไปมาแบบนี้ได้ด้วยนะครับเพื่อตามหาอะไรบางอย่างครับผมแล้วก็พอมาถึงห้องห้องหนึ่งนะครับผม Silver Wolf เนี่ยก็ทะลุผ่านห้องไปได้ด้วยครับเราก็เลยเดาว่านี่จะเป็นจุดเชื่อมต่อไปยังห้องเก็บของ Stellaron ที่ใส่อยู่ในตัวเรานะครับผมเราก็เลยไปดูต่อที่ห้องเก็บของครับผมเราก็ไปเจอกับปืนประเมินคะแนนนะครับผมเราก็มานั่งคิดต่อว่าเขาเนี่ยหายไปจากตรงนี้อีกแล้วมันทะลุผ่านไปห้องตรงข้ามนะครับผมเราก็เลยวิ่งไปห้องตรงข้ามต่อเนื่องครับแล้วเราก็จะมาเจอกับวัตถุมนต์ประหลาดซึ่งเจ้าวัตถุนี้เนี่ยดูเหมือนจะปล่อยตัวของกระแสความผันผวนควอนตัมประหลาดออกมาด้วยนะครับผมเราไม่รู้จะทำยังไงก็เลยเอามือเนี่ยปาบปาบปาบเข้าไปสัก 2-3 ทีครับผมแล้วเจ้าเนี่ยมันก็เลยส่องแสงออกมาครับผมก็กลับมาเป็นปกตินั่นเองหลังจากนั้นครับแอสตาก็โทรมาหาเราบอกว่าเมื่อกี้เจอความผันผวนของความตั้มประหลาดด้วยเราอยู่แถวนี้ก็เลยทักมาถามเราก็เลยเล่าให้ฟังว่าเราตีไป 2-3 ทีแล้วมันก็ดีขึ้นครับหลังจากนั้นครับในห้องนี้ก็ยังมีเบาะแสของ Silver Wolf หลงเหลืออยู่นะครับผมพอเราไปถ่ายเข้าดูนะครับดูเหมือนว่าที่ห้องเก็บของลับนี้นะครับผมเฮอร์ต้าเนี่ยจะมีตลับเกมอยู่อันหนึ่งครับที่ชื่อว่า Punk Lord Mentality นะครับผมหรือว่านี่จะเป็นเป้าหมายของ Silver Wolf นะแล้ว Silver Wolf เนี่ยมีความสามารถสูงมากเลยนะครับสามารถเข้าออกได้เกือบทุกห้องเลยเพราะฉะนั้นห้องที่น่ากังวลที่สุดเนี่ยก็คือห้องควบคุมหลักครับพอเรากลับมาที่ห้องควบคุมหลักครับก็เป็นอย่างที่เราคาดการณ์ครับว่ามีตัวของเบาะแสของ Silver Wolf เนี่ยอยู่แล้วก็เจอแสงสว่างวาบเข้าไปอีกหนึ่งทีครับผมและก็เจอกับ monster ครับทำการกำจัด monster ให้เรียบร้อยนะครับผมก็เป็นอันจบในเนื้อเรื่องตอนที่1ครับผมและจะตัดเข้าสู่ตัวของหน้ากิจกรรมนะครับเราจะเห็นว่ากิจกรรมของเราเนี่ยจะมีตัวของโหมดเนื้อเรื่องนะครับในโหมดเนื้อเรื่องเนี่ยพอเราคลิกเข้ามาปุ๊บเขาก็จะบอกว่าเมื่อเราเนี่ยสำเร็จภารกิจเพื่อร่วมทาง Punk Lord Mentality ในโหมดเนื้อเรื่องนะครับเราจะได้ตัวของกราฟฟิตี้หรือว่าตัวของภาพที่เราถ่ายมาทั้งหมดนะครับผมเราก็จะได้สัญลักษณ์ต่างๆแบบนี้มาสะสมเอาไว้ครับถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยสะสมตัวของภาพสัญลักษณ์กราฟฟิตี้จนครบเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆจะได้ Light Cone before the tutorial mission starts มาครอบครองได้เลยครับเมื่อกี้เป็นในส่วนของโหมดเนื้อเรื่องนะครับผมอีกโหมดหนึ่งนะครับคือโหมดท้าทายตู้เกมครับสำหรับโหมดนี้นะครับในช่วงระยะเวลาของกิจกรรมเกมล่าดวงดาวตัวนี้พอเราท้าทายตู้เกมแต่ละตู้เรียบร้อยแล้วเราจะได้รับ always smiling เหมือนแต้มกิจกรรมครับผมเอามาแลกของในตัวของร้านค้ากิจกรรมได้ครับเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะเข้าสู่หน้านี้นะเกมล่าดวงดาวครับท้าทายตู้เกม โดยอธิบายง่ายๆแบบนี้ครับว่ากิจกรรมนี้นะจะแบ่งออกมาเป็นที่ 1 2 3 แบบนี้ โดยในแต่ละชุดเนี่ยก็จะมี 3 เกมย่อยให้เราทำครับ คือรหัสที่ซ่อนอยู่ตรวจสอบการเข้าถึงแล้วก็ขวาดล้างโซนปิดผนึกครับ อย่างเช่นตัวอันแรกนะครับสำหรับตัวของรหัสที่ซ่อนอยู่ เราสามารถกดเข้าร่วมแบบนี้ เราก็จะถูก teleport ไปยังพื้นที่นั้นๆครับผม จากนั้นนะครับเราเนี่ยจะมาอยู่ใน map ที่เขาเป็นคำใบ้เนาะแล้วเราเนี่ยจะต้องตามหารหัสที่ซ่อนอยู่ครับ อย่างเช่นรหัสแรกนะครับผมก็จะอยู่หลังโต๊ะแบบนี้ครับผมเราทำการสแกนกราฟฟิตี้ไปครับ เรียบร้อย ใครจำตัวของจุดไม่ได้กลับมาที่หน้ากิจกรรมอีกหนึ่งครั้งก็ได้นะ อย่างเมื่อกี้เราทำข้างบนไปแล้ว เหลือทางซ้ายกับทางขวาแบบนี้นะครับผมอ่ะเราไปดูกันต่อครับ จุดที่2อยู่ที่พื้นตรงนี้นะครับผม และจุดสุดท้ายครับ เดินขึ้นบันไดมานิดนึงนะครับผมก็จะเจอกับตัวของจุดสุดท้ายครับ สแกนไปครบทั้ง 3 จุดเรียบร้อย สแกนครบ 3 จุดเรียบร้อยแล้วกลับมาที่หน้ากิจกรรมนะครับ เพื่อนๆเนี่ยก็จะได้รับตัวของเพชรแล้วก็ always smiling หรือว่าแต้มเอาไว้แลกรับของรางวัลเพิ่มเติมนั่นเองครับ กดรับของรางวัลได้เลยครับ ในกิจกรรมย่อยแรก มาที่กิจกรรมในแท็บที่2นะครับ ตรวจสอบการเข้าถึงนะครับ กดเข้าร่วมได้เลยครับ เราเนี่ยจะเห็นพื้นที่อยู่ 3 พื้นที่ด้วยกันนะครับผมที่เขาเป็นรูปคำใบ้มาเนาะ เราเนี่ยจะต้องตามเจ้า 3 ภาพนี้นะครับผมแล้วก็ทำการถ่ายรูปครับอย่างเช่น ตอนนี้เรามาเจอน้องหุ่นยนต์นะครับผมออกมาทางขวานิดนึงนะครับ เราก็จะเจอหัวข้อถ่ายรูปเป้าหมายเพิ่มเติมครับ เราก็ทำการถ่ายรูปน้องครับ ซึ่งการถ่ายรูปเนี่ยจะแบ่งออกมาเป็น 3 รูปนะครับ เราเนี่ยจะถ่ายตรงไหนก็ได้นะ อันดับที่ 1 ให้ถ่ายถังขยะครับ อันดับที่ 2 ให้ถ่ายตัวของ warp หรือว่า Space Anchor นะครับผม แล้วก็สุดท้ายครับก็คือหุ่นยนต์สั่งอาหาร อย่างพอเรา warp มาถึงนะครับ เราก็จะเจอกับหุ่นยนต์ตัวของหุ่นยนต์ เราก็จะเจอกับหุ่นยนต์สั่งอาหารเนี่ยอยู่ทางขวามือใกล้ๆเลยครับ เราก็ทำการถ่ายรูปให้เรียบร้อยเลยครับ หันมาตรงข้ามนะครับผม เราก็จะเจอกับ warp เนาะ ทีนี้เราไม่ warp ครับ เรามาถ่ายรูป warp กันชึบเรียบร้อยครับ อันที่ 2 และสุดท้ายครับผมถังขยะนะครับ ผมเดินขึ้นมาชั้น 2 นิดนึงเจอเฮอร์ต้าด้วย แล้วเราจะเห็นถังขยะครับทำการถ่ายไปครับผม พอเราถ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กลับไปที่หน้ากิจกรรมอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็แลกรับตัวของรางวัลทั้งหมดได้เลยครับ เราทำ2กิจกรรมแรกเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของกิจกรรมสุดท้าย เราจะมี quest ต่อเนื่องอีกนิดนึงนะครับ มีตัวของกิจกรรมเพื่อนร่วมทาง Punk Lord Mentality ครับ ให้เราเนี่ยเดินทางมาที่ Herta Office นะครับผม ในส่วนของฉากนี้นะครับผมพอเพื่อนๆมาที่ออฟฟิศของเฮอร์ต้าครับ ดูเหมือนว่าเฮอร์ต้าเนี่ยกำลังทะเลาะกับสกูลัมอยู่ครับ เพราะว่าสกูลัมเนี่ยอยากจะให้ปิดตัวของ Simulated Universe ครับ เฮอร์ต้าเนี่ยก็ยืนยันขาดตัวเลยว่ายังไงก็ไม่ปิด ฉันผิดหวังในตัวนายจริง ๆ แล้วเฮอร์ต้าเนี่ยก็ฉุนเฉียวแล้วก็เดินออกไปเลยครับ จากนั้นเราก็มาคุยกับคุณสกูลัมต่อนะครับผม ซึ่งเขาก็เล่าให้ฟังว่าจริง ๆ แล้วเจ้าแผ่นตลับเกม Punk Lord Mentality เนี่ยมันไม่ใช่วัสดุหายากเลย แต่จริงๆแล้วมันมีความลับของ Ether Cartridge อยู่นะครับผม ซึ่งมันเป็นบันทึกชีวิตและหลักฐานของการมีชีวิตของแฮกเกอร์คนหนึ่งเลยครับ และเทปนี้เนี่ยก็เป็นเทปของตำนานคนนั้นครับ แล้วคนคนนั้นเนี่ยก็กลายเป็น Galaxy Ranger ไป โดยบังเอิญครับ และตอนนี้เนี่ยเจ้า Aether Cartilage ตัวนี้นะครับผมก็อยู่ที่ Simulated Universe แล้วดูเหมือนว่า Simulated Universe เนี่ยจะมีช่องโหว่ซึ่งมันจะต้องกลายเป็นเป้าหมายของเธอคนนั้นอย่างแน่นอน ก็เลยอยากจะปิดชั่วคราวเพื่อทดสอบอะไรบางอย่างครับ จากนั้นคุณสกูลัมเนี่ยก็ขอให้เราเนี่ยไปทดสอบในตัวของ Simulated Universe ตัวนี้กับเราสักหน่อย พอเราเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้เจอกับร่างโฮโลแกรมของ Silver Wolf ซึ่ง Silver Wolf เนี่ยก็พูดออกมาครับว่า Aether Cartilage ตัวเนี้ยมันไม่ใช่แผ่นเกมทั่วๆไปนะ มันเป็นของที่สำคัญมากๆเลย มันเหมือนเป็นดวงตาเป็นสมองเป็นหัวใจของแฮกเกอร์เลยทีเดียว เขาเลยอยากจะมาขโมยเจ้าสิ่งนี้ออกไปนะครับ และลงท้ายประโยคด้วยว่าเข้าใจหรือยังคาฟกาซึ่งนั่นก็หมายความว่าตัวเนี้ยเขาพยายามบอกเราว่ามันเป็นภาพในอดีตที่ถูกทิ้งร่องรอยเอาไว้นะครับผมก็คือ Silver Wolf เนี่ยคุยกับคาฟกานั่นเอง ในฉากนี้เพื่อนๆเนี่ยก็ไล่ตามทางมาเรื่อยๆเลยนะครับผมจนถึงในตอนสุดท้าย และสุดท้ายเราก็เดินทางมาถึง Aether Cartilage นะครับหรือว่าความลับของแฮกเกอร์ที่ถูกซ่อนเอาไว้ที่นี่นะครับในฉากนี้ Silver Wolf เนี่ยก็เผยตัวตนออกมาครับว่าเขาเนี่ยไม่ใช่ตัวปลอมนะ แล้วเขาไม่ใช่ร่างในอดีตด้วยเขาเนี่ยแค่แสดงให้เราดูครับ ตลอดระยะเวลาที่เราเห็นภาพความทรงจำจริง ๆ แล้วไม่ใช่ความทรงจำนะครับ แต่ว่าเป็นตัวจริงเลย เขาเนี่ยหลอกเราครับว่าเนี่ยเขาพยายามเข้ามาที่นี่แบบนี้ แล้วคุณสกูลัมก็เดินเข้ามาเหมือนกันครับ แล้วคุณสกูลัมนะครับผมก็เข้ามา แล้วก็บอกว่านี่ก็เป็นแผนของเขาเหมือนกันครับ ที่รู้มาอยู่แล้วแหละว่าซิลเวอร์วูฟเนี่ยรู้ตัวมานานแล้ว ต่างฝ่ายต่างรู้กันครับ และแผนของเขานะครับก็วางร่วมกับเฮอร์ตาด้วยเฮอร์ตาเนี่ยรู้ทั้งหมดเลย การทะเลาะกันเมื่อกี้เนี่ยก็เป็นเรื่องหลอกลวงเท่านั้นครับ และเชื่อมั่นว่าการที่เขาเนี่ยสร้างแผนนี้ขึ้นมาจะตกปลาตัวใหญ่ได้ ส่วนฝั่งซิลเวอร์วูฟนะครับก็บอกว่าอ๋อไม่ได้โดนตกหรอกแต่จริงๆก็รู้แผนทั้งหมดแหละ ความรู้สึกเนี้ยเหมือนแบบ 2 อัจฉริยะนะครับผมพยายามจะท้าทายเพื่อหลอกล่อซิลเวอร์วูฟเข้ามาที่นี่เขาจะไม่มาได้ยังไงครับ ระหว่างคุยเนี่ยตัวของซิลเวอร์วูฟก็ได้ทำการ Copy ตัวของ Aether Cartilage ตัวนี้เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมต่างฝ่ายต่างมีแผนกันซับซ้อนกันไปเรื่อยๆนะครับส่วนฝั่งของคุณสกูลัมเนี่ยเขาก็บอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาก็แค่มาหลอกล่อเหมือนกันนะ แล้วก็ให้เฮอร์ต้าเนี่ยตามรอยอยู่ พอก๊อปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเขากำลังจะจากไปสกูลัมก็บอกว่าไอ้ที่ก๊อปไปเมื่อกี้มันเป็นของปลอมรู้หรือเปล่า เขาให้เฮอร์ต้าเนี่ยทำการแฮ็กบัญชีนะไปกว่า 76 บัญชีแล้วตามรอยของซิลเวอร์วูฟไปซิลเวอร์วูฟก็เลยตกใจเอ้าโดนแผนซ้อนแผนซ้อนแผนซ้อนแผนไม่รู้กี่รอบนะครับผมต่างฝ่ายต่างมีเล่ห์เหลี่ยมของตัวเองซิลเวอร์วูฟก็เลยรีบจากไปครับพอเราออกมาแล้วนะครับผมก็ดูเหมือนว่าเฮอร์ต้าเนี่ยจะสะใจกับแผนของเขาอยู่นะ แล้วก็ตัดเข้าไปสู่ฉากที่ตัวของซิลเวอร์วูฟเนี่ยคุยกับคุณคาฟกาครับว่าเฮ้ยน่าโมโหจริงๆเลยกับการที่โดนปิดบัญชีไปเยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเขาเนี่ยจะต้องไปสร้างบัญชีใหม่ที่เพียร์พอยต์หน่อยแล้วในตอนจบเนี่ยก็มีคำนิยามสำหรับคำว่าเกมสำหรับซิลเวอร์วูฟเอาไว้ด้วยครับว่าเกมสำหรับซิลเวอร์วูฟคืออะไรซิลเวอร์วูฟตอบว่าเกมมันก็เป็นแค่เกมนั่นแหละ และทิ้งท้ายเอาไว้กับอีกหนึ่งคนครับที่โดนหลอกเหมือนกันโดนหลอกเหมือนเรานะครับก็คือลีโอนาร์ดนั่นเองครับจริงๆแล้วเฮอร์ต้าเนี่ยก็ใช้ ลีโอนาร์ดเป็นเครื่องมือครับที่จะหลอกล่อซิลเวอร์วูฟไปยังสถานที่ต่างๆ warp ต่างๆที่ซิลเวอร์วูฟเนี่ยทิ้งเอาไว้เป็นสติกเกอร์ต่างๆ ได้ทำการถูกทำลายไปหมดแล้ว แล้วก็มาเหลือจุดสุดท้ายอยู่ที่ห้องนี้ครับ จากนั้นเราก็ทำลายตัวของสติกเกอร์สุดท้ายนี้ไปนะครับ หลังจากที่เราทำลายสติกเกอร์ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะตัดเข้าสู่หน้านี้เลยทุกคน เราจะมีสติกเกอร์ทั้งหมดพร้อมที่จะแลกรับตัวของ Light Cone อันแรกแล้วครับ จิ้มที่สติกเกอร์แต่ละอันได้เลยครับ แล้วก็จะได้รับตัวของ Light Cone มาฟรีๆแบบนี้ครับผม จากนั้นให้เรากดไปที่เริ่มพ่นกราฟฟิตี้อันใหม่แบบนี้นะครับผม เราสามารถเข้าโหมดกล้องนะครับ แล้วก็สามารถทำการพ่นกราฟฟิตี้ใหม่ๆได้ครับผม อย่างเช่นเนี่ยเราก็สามารถขยับตัวนิดนึงนะ เราก็กด F เข้าไปแบบนี้เราก็จะเป็นการวางกราฟฟิตี้ลงไปนะครับผม หรือเราจะทำการเปลี่ยนนะครับในกราฟฟิตี้ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทำการพ่นลงไปแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนของเล่นครับที่เราสามารถตกแต่งตัวของห้องเอาไว้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราออกจากโซนนะครับผมแล้วก็กลับเข้าไปใหม่ ตัวของกราฟฟิตี้ที่เราพ่นไว้เนี่ยก็จะหายไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของเล่นใหม่ ในตัวของโหมดกล้องถ่ายรูปที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถเอาไปพ่นเล่นที่ไหนก็ได้ครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีโหมดกราฟฟิตี้เพิ่มเข้ามาแบบนี้เนาะ อันนี้จะไปพ่นเล่นที่ไหนก็เต็มที่ของเพื่อนๆเลยครับจากนั้นเนื้อเรื่องยังเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะครับ มาหาเรียวนาดนะทุกคนที่อยู่ทางด้านหน้าห้องนะครับผมเราก็บอกว่าขอโทษด้วยที่ให้รอนานเรากลับมาเจอเขาอีกหนึ่งครั้งครับ ก็จะมาเข้าสู่ตะลุยด่านท้ารบนะครับ ในการท้าทายสุดท้ายตัวนี้นะ ก็จะเป็นแค่ dungeon ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการสู้ไปเรื่อยๆนะครับผมเราไปลุยกันเลยครับ ซึ่งในระหว่างพื้นที่ที่เพื่อนๆเนี่ยเดินในตัวของ dungeon สุดท้ายนี้นะครับ เราจะได้เจอกับกราฟฟิตี้ประหลาดแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วหน้าที่ของเรานะครับ ถ้าเราจะเข้าประตูนี้ที่มีกราฟฟิตี้แบบนี้อยู่ด้านบนนะครับผมเราก็จะต้องเดินหากราฟฟิตี้แบบนี้ครับ เดินกลับมาที่ห้องด้านหลังครับเราก็ทำการสแกนกราฟฟิตี้อันนี้ครับ เสร็จปุ๊บประตูก็จะเปิดออกแบบนี้ครับผม แล้วเราก็ไปต่อกัน อุ้ยเจอกราฟฟิตี้อันอื่นๆด้วย กดสแกนไปเลยครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นกราฟฟิตี้ที่ชื่อว่า Hacking Claw Card นะครับ หากเพื่อนๆมีการ์ดใบนี้นะครับ เพื่อนๆเนี่ยจะสามารถได้ตัวของอัลกอริทึมจำลองครับผม ก็จะสามารถสร้าง damage ควอนตัมเพิ่มเติมได้ระหว่างต่อสู้ครับ เราเดินในแบบนี้พยายามมองซ้ายมองขวาหาตัวของสติกเกอร์นะทุกคน ระหว่างทางจะมีตัวของกราฟฟิตี้ของน้อง Silver Wolf แบบนี้เยอะเลยนะทุกคน อันนี้พยายามเก็บเยอะๆนะครับ เราก็จะเล่น dungeon เนี่ยได้ง่ายขึ้นครับ เพราะว่ามันคือ Hacking Claw Card damage เพิ่มเติมระหว่างต่อสู้นั่นเองครับ หลังจากนั้นเราก็กดออกจากการท้าทายได้เลยครับ ตัวนี้เพื่อนๆจะได้รับเพชรเพิ่มเติมมาอีก 60 นะครับผมกดออกได้เลย สำหรับกิจกรรมเกมล่าดวงดาวนะครับผม Honkai Star Rail เนี่ยเขาทำทุกกิจกรรมเปิดมาหมดเลยครับ ถ้าเกิดว่าใครมีเวลาเล่นแล้วก็อัดยาวได้เลยนะครับ เก็บเพชรได้รัวๆเลย กดที่ท้าทายตู้เกมนะครับผม โดยเขาจะแบ่งเป็นชุดที่ 1 ชุดที่ 2 ชุดที่ 3 ในตัวของรหัสที่ซ่อนอยู่เนี่ยก็จะเป็นการให้เพื่อนๆเนี่ยไปหาสติกเกอร์ 3 จุดนะครับผมก็ได้รับไป 180 Stellar Jade นะครับผม ส่วนในส่วนของอันที่ 2 ตรวจสอบการเข้าถึงนะครับผมไปถ่ายของต่างๆ ตามที่เขาบอกเอาไว้ ก็รวมกันเป็น 180 นะครับผม ส่วนสุดท้ายนะครับผมกวาดล้างโซนปิดผนึกก็คือการมาคุยกับเรียวนานั่นเองแล้วก็จะมีความยากของ dungeon เนี่ยไล่เปิดไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเพชรทั้งหมดจากตัวของท้าทายตู้เกมจะอยู่ที่ 740 Stellar Jade นะครับ ส่วนในโหมดของเนื้อเรื่องนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับตัวของ Light Cone นะ และสุดท้ายครับไปที่ร้านค้าครับผมสำหรับในส่วนของร้านค้า ก็จะมีไอเทมต่างๆให้เพื่อนๆเนี่ยมาแลกเนาะจากตัวของ Always Smiling นะครับผมที่เพื่อนๆสะสมกันมาจากการลงทุกภารกิจครับใครอยากจะได้รับของรางวัลทั้งหมดเนี่ยก็มาเคลียร์รัวๆได้เลยครับเพชรเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 740 สำคัญที่สุดนะครับผมก็คืออย่าลืมมาแลกตัวของ Lil Twisty Bubble Gum ตัวนี้เอาไว้นะครับก็คือไอเทมขัดเกลาของอาวุธนั่นเองสำหรับใครที่เปิดตัวละครอย่าง Silver Wolf นะครับแล้วไม่คิดว่าจะเปิดอาวุธแน่ๆเนี่ยอาวุธชิ้นนี้ก็ถือว่าเป็นอาวุธที่เอามาใช้ได้แทนเลยครับสำหรับสายฟรีทุกคนครับและนั่นก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรมเกมล่าดวงดาวนะครับที่ผมเอามาฝากกันในคลิปนี้นะครับโดยสรุปแล้วนะครับผมก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยเล่นเนื้อเรื่องไล่ไปเรื่อยๆเลยครับเขาก็จะค่อยๆปลดให้เราไปเรื่อยๆใครมีเวลาทำตั้งแต่วันแรกเนี่ยสามารถเคลียร์ได้หมดเลยนะครับตั้งแต่วันแรกนะครับผมก็เป็นความแปลกใหม่สำหรับผู้เล่นเกนชินแบบผมนะครับก่อนจากการขอขอบคุณ 110,371 Subscriber จากทาง YouTube นะครับหากใครชอบอย่าลืมกด like กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมแล้วก็เซเลก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.